แนะนำกิจกรรม ส่งของไม่กล้วยช่วยเหมียวใหญ่ด้วย จากเกม Zenless Zone Zero มาช่วย Pulchra สมาชิกใหม่ของกลุ่ม Sons of Calydon ทำภารกิจทดลองงานกันดีกว่า หากทำสำเร็จนอกจากจะเป็นการช่วยเธอแล้ว เราผู้เล่นยังได้รับของรางวัลเป็นการตอบแทนอีกด้วย ส่วนรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้ในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคน ผมโก zodasa วันนี้ผมมีกิจกรรมใหม่มานำเสนอกับเพื่อนๆกันนะครับ กับกิจกรรมชื่อ ส่งของไม่กล้วยช่วยเหมียวใหญ่ด้วย โดยกิจกรรมนี้จะให้ผู้เล่นช่วยเหลือ Pulchra สมาชิกใหม่ของกลุ่ม Sons of Calydon ทำภารกิจทดลองงานต่างๆนานาหรือที่เธอเรียกว่างานจิปาถะนั่นแหละครับ โดยเจ้าภารกิจเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำขอนะครับจากสมาชิกของกลุ่มนั่นแหละครับ เช่นจากซีซ่าบ้าง จากลูซี่บ้าง จากไลเทอร์บ้างอะไรแบบนี้นะครับ โดยคำขอเหล่านี้ก็คือภารกิจที่จะทยอยเปิดให้ผู้เล่นเล่นนะครับ แบบวันต่อวันนะ 1 คำขอต่อ 1 ภารกิจนั่นเอง ซึ่งในกิจกรรมนี้ก็จะมีภารกิจโดยรวมทั้งหมด 5 ภารกิจ ดังนั้นแน่นอนว่าผู้เล่นคนไหนนะครับ ที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่น ก็สามารถใช้วิธีรอให้หัวข้อในกิจกรรมนี้ทั้งหมดนะปลดล็อกให้หมดก่อน แล้วค่อยเข้าไปเล่นทำภารกิจของกิจกรรมนี้ให้เสร็จรวดเดียวภายในวันเดียวก็ทำได้เช่นกันนะครับ และในวันที่ผมอัด footage นี้ก็อยู่ในช่วงราวๆของวันที่ 2 ของตัวกิจกรรมแล้ว ดังนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องทนรออีกสักประมาณ 3-4 วัน เพื่อรอให้ภารกิจของกิจกรรมนี้ปลดล็อกทั้งหมดนั่นเองนะครับ กิจกรรมส่งของไม่กล้วยช่วยเหมียวใหญ่ด้วย เป็นกิจกรรมที่ผู้เล่นสามารถไปเริ่มกิจกรรมได้นะครับ โดยเข้าไปคุยกับ Pulchra ที่ถนน Sixth Street บริเวณข้างร้านขายหนังสือพิมพ์นะครับ หลังคุยกับเธอเสร็จแล้วก็จะเป็นอันเปิดตัวกิจกรรมอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือให้ผู้เล่นสามารถเข้าไปเล่นในภารกิจต่างๆ ของตัวกิจกรรมนี้ได้ทันทีสำหรับภารกิจของกิจกรรมนี้ก็จะเป็นจำพวกตามไปพูดคุยกับ Pulchra เธอนั่นแหละครับ โดย Pulchra เธอก็จะเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของภารกิจต่างๆนี้นะว่าทำไมมันอย่างนั้นทำไมมันอย่างนี้นะครับ แต่โดยรวมแล้วผู้เล่นก็จะได้เห็นอีกด้านหนึ่งของเธอนะครับ Pulchra เธอนะ ว่าตัวเธอเนี่ยมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อสถานการณ์ตรงหน้าอย่างไรพูดง่ายๆก็คือกิจกรรมนี้ทำมาเพื่อขายความน่ารักของ Pulchra เธอนั่นเองนะครับ ขนาดผมที่ไม่ใช่สาย furry ผมก็ยังรู้สึกเอ็นดูเธอเลยอะทุกคน เอาเป็นว่าผมขอชวนเพื่อนๆ มาสัมผัสกับความน่ารักของตัวละครตัวนี้ด้วยตัวของเพื่อนๆเองกันน่าจะดีกว่านะครับผม เรามาพูดถึงเรื่องของรางวัลจากกิจกรรมนี้กันบ้างดีกว่านะครับ กิจกรรมนี้จะมีไฮไลท์เด็ดๆเลยนะครับ ก็คือเหรียญบูปองจำนวน 5 เหรียญด้วยกัน นอกจากนั้นก็จะเป็นของทั่วๆไปนะครับ เช่นโพลิโครม เหรียญเดนนี่ เทปอัปเกรดเลเวล Agent น้ำยาอัปเกรดดิสไดชิปอัปเกรดทักษะ Agent ชิปอัปเกรดเลเวลแบงบูอะไรแบบนี้นะครับ เรียกได้ว่าลำพังเฉพาะโพลิโครมอย่างเดียวเนี่ย กิจกรรมนี้ก็แจกไปรวมๆแล้วกว่า 300 ชิ้นเชียวนะครับ ยังไงเพื่อนๆ ก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้เพื่อรับอย่างน้อยๆนะ รับโพลิโครมไปใช้ไขตู้กาชา ก็ยังถือว่าคุ้มค่าไม่เสียแรงที่เข้ามาเล่นเลยนะ และนี่ก็คือทั้งหมดของกิจกรรม ส่งของไม่กล้วยช่วยเหมียวใหญ่ด้วย จากเกม Zenless Zone Zero เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไร ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันก็ได้นะครับ เอาละก่อนจากการหากเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานของผมแล้วก็ เพื่อนๆสามารถทำการสนับสนุนผมได้ง่ายๆเลยนะครับ โดยการกดไลค์กด Subscribe หรือจะมาคอมเมนต์พูดคุยแนะนำติชมกันก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมโก zodasa ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ บาย